ค่ะวันนี้นะคะเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ ก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เราไม่ได้ถ่ายตอนที่ เหตุการณ์มันวุ่นวายนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลอย่างด่วนเลยค่ะ แล้วก็ฝ่าพายุไปเลยนะคะ นี่ก็คือ กดแผลไว้นะคะ ไม่ให้เลือดไหลตอนนี้แล้วก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ น้องก็ท่าทางไม่ค่อยดีค่ะแล้ว
Ya bir şey olmaz. Geçer, geçer tatlım onlar. Gözüne gelmemiş ya.
Şimdi acıyor mu?
Acımaz. Acımaz.
Bitti, bitti.
Bitti.
O kadar. İki tane dikiş var.
İyi. Gayet güzel.
Fena değil.
Gayet güzel. Oluyor bunlar kaza işte.
Kalbim duracak var ya.
Ayşe, verilmiş sadaka varmış derler bizde. Ben inanmam ama doğru. Hani sadaka veriyorsun ya insanlara iyilik olsun diye. İyi davranıyorsun ya. İşte o adam şu kadar ya sana. Gözle bu kadar ara mesafe bu kadar ya. Bir şey gelmez tatlım, hiç korkma. Yarın okula bile götürürüm ben seni, hiç merak etme.
<laughs>
Vallahi ama olmaz.
Okula gitmek ister misin?
<laughs>
<laughs>
Yok yok. Top oynar, top falan oynarsın, olmaz.
Şimdi bol bol dinleneceksin.
Tabii. Hiç korkma, hiç üzülme. Bitti, her şey bitti. Tabii. Ben gideyim, o geliyor.
Tamam.
Oldu mu?
O 3 saat duracak.
Hatta yatırsana kucağına.
Yatmak istemiyor.
İstemiyorum. İyi, tamam. Tamam.
เราต้องอยู่ที่ โรงพยาบาลอีก3 ชั่วโมง หมอเขาจะเช็คอีก ทุกชั่วโมงนะคะ น้องโอเคไหมลูก โอเคนะ เจ็บไหม ไม่เจ็บแล้วนะ อากาศข้างนอกก็ไม่ดีเลยอ่ะ เดี๋ยวทุกคนก็จะรออยู่ข้างนอกนะคะ นอนไหมลูก นอนไหม
ระหว่างที่รอนะคะบาบ้ากับพี่โอคันก็ขอตัวกลับบ้านโดยขึ้นรถโดยสารกลับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าอยู่ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ แล้วก็พาพี่โอคันเนี่ยกลับบ้านไปทบทวนบทเรียนที่จะสอบพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยบอกบาบ้าว่าให้พาพี่โอคันกลับไปก่อนนะคะ
ไปกลับบ้านกันนะคะ น้องเป็นไงบ้างลูก ดีขึ้นไหม ไม่เจ็บแล้วนะ คุณลุงไปเอารถนะคะ ตอนแรกเขาจะให้รอถึง ทุ่มครึ่งนะ ตอนที่6จะ6 โมงแล้วรอไม่ไหวนะ ไปให้เขาดูอาการแล้วก็กลับบ้านนะคะ
Nereye kadar tatil? Sabaha kadar mı?
พรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียน เดี๋ยวคมตันได้เอารถมารับตรงนี้ หนาวไหมลูก ตอนนี้6 โมงแล้วลูก รอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคมตันได้เอารถมารับ ค่ะทุกคนก็ ตอนนี้อาการเฟิร์นนี่ก็คือ <laughs> ดีขึ้นนะคะ ตอนแรกนี่คือแบบไม่ไหวนะ ช็อกมากทุกคนคือเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยเลือดเต็มเลยอะแบบดูอากาศข้างนอกค่ะทุกคน ฝนตกแล้วหนาวมาก กี่องศาเนี่ย
Geliyorlar.
อ่ะมาแล้วมาแล้ว คุณลุงมาแล้วแม่อย่าเพิ่งไปนะลูก รอหมามีก่อน
Oh. İstikamet Şirinköy. Ananam.
Ondan beri
Canım.
çok geç bekledik.
Çok bekletti bizi, ne yapalım?
Geç oldu.
Geç oldu yavrum. Ama bizim iyiliğimiz için yaptı. Hani midem bulanırsa falan diye.
Ya yağmur yağıyor.
Tabii.
Aslanım nasıl, iyi mi oğlum? Ha? İyi misin oğlum?
Gel.
<laughs>
Evet. Aslan ne yaptın?
Gel.
Ne yaptın komutanım? Hayır hayır.
Ben kaçar.
Kaçıyor mu?
İyi akşamlar.
Yemek ye önce.
Aynen ya.
Tamam, tamam geliyorum o zaman.
Yer. Tamam.
Tamam.
Yemek yediniz mi?
Hayır, bekliyoruz. Yeni yapıyorum.
Ha, Mert yatmak istiyor değil mi?
Hadi.
Hı.
Ben yukarıda oturayım beraber. Ben orada yerim. Tepside çocuğun başında olurum.
Bilir. Tamam mı?
Yavaş burada.
Tamam biliyorum orayı.
Dokunma.
Aynen aynen.
O ne? Kuş. Ne kuş gördün mü?
İlk hayvan oldu.
Gördün mü kızım kuşu?
<laughs>
Sen şöyle dokun şöyle.
Tamam şey. เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาเล่าเหตุการณ์นะคะว่าเหนื่อยมากเลย คือตั้งแต่วันที่ 30 นะคะ แมทอะไข้ขึ้นนะ ตัวร้อนเลยแล้วก็กินยาเช็ดตัวอะไรเรียบร้อย วันที่ 31 เนี่ยก็ไม่เป็นไร พอมาวันที่ 1 เนี่ย มันเหมือนแบบคือเฟิร์นอะนอนอยู่ที่พื้นนะคะ นอนอยู่ที่พื้น ปวดตัวมากก็เลยแบบแมทขึ้นเหยียบหลังให้หมามีหน่อยอะไรเงี้ย แมทเขาก็ทำให้นะคะ เวลาทำงานหนักๆก็จะปวดหลัง ทีนี้ก็ให้แมทเหยียบหลังให้ ก็ไม่รู้ยังไงเพราะว่าเฟิร์นก็นอนคว่ำหน้าอยู่นะคะ แมทเอาไม่รู้อีท่าไหนแมทอะยืนเหยียบอยู่ข้างบนหลังนะ แต่เอาเสื้อเนี่ย ขึ้นมาครอบหัวตัวเองอะแล้วก็ได้ยิน คือคุยกับ โอคานอยู่ข้างบนนะ ไม่รู้คุยอะไรกัน ไม่ได้สังเกต ก็คุยไปคุยมาแม้นเหมือนสะดุดอะสะดุดแล้วก็ล้มจาก เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะคะ สะดุดล้มล้มแบบ ไม่ใช่ว่ามีอะไรมากั้นนะ ล้มแบบคนเสียหลักเลยที่จะเอาหน้าคว่ำไปที่พื้นนะคะ ตาก็มองไม่เห็นนะ เพราะมันไอ้นี่อยู่ โอคานจำได้ไหมว่าแมนล้มยังไง อย่างนี้เลยเหรอ ใช่ไหม แล้วก็หัวมันไปโดนตรงนี้พอดี นี่ นี่โดนตรงนี้พอดีเลยค่ะ แล้วโต๊ะเนี้ยมันขอบคมมาก เนี่ยมันเป็นโต๊ะที่ขอบคมมากเลยค่ะ มันไม่ใช่แบบโต๊ะที่เขาแบบรับมุมเอามาให้มันทู่ๆนะ ตอนแรกที่เฟิร์นเห็นอะ คือแบบนึกว่าหัวมาชนกับตรงนี้ ก็บอกโอ๊ยเนี่ย มันไม่แน่นนะ โต๊ะมันไม่แน่น แมทก็ลุกขึ้นมาค่ะ แมทก็ลุกขึ้นมา เอาผ้าออก 3 วินาทีนับ 1 2 3 แล้วกรี๊ด แบบ ไม่เคยได้ยินเสียงร้องที่มันโหยหวนขนาดนี้ แล้วก็พอร้องปุ๊บเลือดไหลพัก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  คือช็อกมาก ตอนนั้นโอคันทำยังไง ตอนที่แมนร้องแล้วเลือดไหล โอคันทำไง <laughs> พอไหลปุ๊บ มืออะเริ่มสั่น พอมือสั่นปุ๊บ คิดอะไรไม่ออกก็หยิบกระดาษทิชชู่อะ คิดได้เอากระดาษ ที่ใกล้มือก่อนเลย มาปิดที่แผล แล้วก็อุ้มกระเตงลูก เพื่อที่จะหาผ้าก๊อซที่มันสะอาด หาไม่ได้นะคะ หาได้แต่สำลี แบบที่บ้านไม่มีกล่องแบบ first aid เลยอะ ตอนแรกหาไม่เจอ เจอแต่สำลี ก็เอาไอ้กระดาษอะทิ้งไป แล้วก็เอาสำลีอะ มากดแผลเอาไว้ เห็นแผลแล้วหูลึกประมาณครึ่งเซน คือเห็นกระดูกกะโหลกเลย เพราะตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะบางนะคะ พอจึกเข้าไปอ่ะ เจอตรงเนี้ยล้มลงไปเต็มแรงอ่ะ แน่นอนว่าไอ้เนื้อมันแหกแน่ๆเลย เราทำไงอ่ะ เราก็ต้อง เอาไอ้สำลีเนี่ย คีบแผลไว้ให้มันพยายามติดกันที่สุด กดแผลให้เลือดมันหยุด พอเลือดหยุดปุ๊บ ตะโกนบอกว่าไปเรียกอา รู้ว่าบาบ้าไม่อยู่ ก็บอกว่าลงไปเรียกอา นึกว่าอาอยู่ อ๋อ ไปเก็บเห็ดกัน2คนพี่น้องนะคะ เอซินก็ขึ้นมา ก็เหมือนแบบช่วยกันอะคิดทำไงดี เฟิร์นพยายามคุมสติตัวเองให้ได้มากที่สุดนะสติสำคัญมากนะคะ การเป็นผู้ปกครองเนี่ย เวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราต้องครองสติตัวเองให้อยู่ แล้วก็ตั้งสติให้ได้มั่น แล้วก็ค่อยๆคิดว่าขั้นตอนต่อไปจะทำยังไง ก่อนอื่นต้องหยุดเลือดก่อน ก็ไปเอาเรียกบอกโอคานไปเอาน้ำแข็งมา โอคานด้วยความตกใจไปเอาข้าวโพดแช่แข็ง <laughs> ถุงข้าวโพดแช่แข็ง บอกโอคานมันไม่ใช่น้ำแข็ง นี่มันข้าวโพด ก็เอาน้ำแข็งมา แล้วก็ใส่ผ้าบางๆค่ะ แล้วก็ ทับเอาไว้บนสำลีอีกทีหนึ่งแล้วก็กดเอาไว้ มือก็กดแผลเอาไว้ตลอดสักพักเลือดหยุดไหลนะคะ ดูเห็นเลยว่าเลือดหยุดไหล เอซินาโทรไปหาอา อาบอกว่าหุยเนี่ยเรามาเก็บเห็ดกันไกลมากเลย กว่าจะถึงก็ประมาณ 45 นาทีนะ โอ้ยอีกนานเลยอะไม่ได้แล้วไม่ทันการ ก็เลยโทรหาคุณลุงนะ พอโทรหาคุณลุง คุณลุงอะเพิ่งออกจากบ้านไปเอง เพราะเมื่อวานอะมากินข้าวที่บ้านปีใหม่ พอคุณลุงไปประมาณครึ่งชั่วโมงอะโทรตามคุณลุง คุณลุงเขาหูไม่ค่อยดีนะคะ เฟิร์นบอกว่าหัวแตก คุณลุงได้ยินเป็นแม้แต่ตกบันได แกก็ตกใจใหญ่เลย คือหัวแตกอะแค่บอกว่าหัวแตกอย่างเดียว รีบมาแบบลุงมาได้ไหมพาไปโรงพยาบาลได้ไหมแม้หัวแตก ลุงก็บอกทำไมไม่เรียกรถพยาบาล บอกว่าไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เอง เฟิร์นก็บอกแค่นี้เอง ลุงก็คงงงว่าตกบันไดมันแค่นี้ได้ยังไงวะ คือแบบว่าคาดเคลื่อนนะคะ ลุงก็รีบมาก็ประมาณ 15 นาทีนะคะ แกก็มาถึงทุกคนเฟิร์นก็กดนั่งกดแผลรอ ตอนนั้นนะแมทหยุดร้องแหละ ถามว่าแมทเจ็บไหมแมทก็บอกว่า ไม่ค่อยเจ็บแล้ว คือเจ็บน้อยลงแล้ว คือแมทก็ค่อนข้างจะเป็นเด็กที่เข้มแข็งนะคะ เขาไม่ค่อยร้องไห้ง่ายๆนะ ทุกคนจะเห็นตอนที่เขาไปโรงพยาบาล เขาไปคลิปเขาไม่ค่อยร้องไห้นะ ถ้าไม่สุดจริงๆ หรือไม่กลัวจริงๆอ่ะจะไม่ร้องไห้ พอเสร็จแล้วเนี่ยลุงมาถึงอ่ะ ก็รีบพาไป ลุงกำลังเลี้ยวรถออกจากบ้านบาบ้ามาพอดี เอ๊ะทำไมบาบ้ามาไวมากเลย ปรากฏมารู้ที่หลังว่า บาบ้าเล่าให้ฟังว่าเธอฉันน่ะอยู่บนเขา กับน้องกำลังเก็บเห็ดแล้วแบบตัวกับรถอะอยู่ไกลกันประมาณ3 กิโลเมตรนะคะ รถอะอยู่ข้างล่างตัวอยู่บนเขา3 กิโลเมตรไกลขนาดนั้นนะไปเก็บเห็ดกันนะเธอรู้ไหมฉันอะวิ่งเหมือนแบบวิ่งเอาเป็นเอาตายกับน้องเนี่ย น้องชายฉันนะวิ่งลงมาแล้วตกเขาด้วยนะ บาบ้าตกเขากิ้งตกเขาอะเพราะรีบจัดอะเจ็บขานะ แต่เขาบอกไม่เป็นไรก็แบบเป็นห่วงลูกนะ เนี่ยถึงว่าทำไมมาถึงเร็ว พอเสร็จแล้วก็เฟิร์นก็ไปพี่คันไปด้วยพี่คัน จริงๆพี่คันพรุ่งนี้มีสอบนะคะพอถามโอคันไปทำไมโอคันเป็นห่วงน้องเขาบอกเขาเป็นห่วงน้อง ก็เลยอยากจะไปด้วยก็ไปกันเลยไปกันเป็นแบบอัดเป็นปลากระป๋องเลย แล้วก็น้องจะถามว่าต้องเย็บแผลไหมถามตลอดเฟิร์นก็บอกไม่ต้องไม่ต้องอะไรเดี๋ยวให้หมอดูก่อนให้หมอดูพยายามเลี่ยงคำถามของน้องนะคะเพราะว่าถามอย่างเงี้ยต้องกลัว การเย็บแผลมากแน่ๆเลย ไม่รู้ไปดูมาจากไหนเนาะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปในห้องนะคะ แพทย์ประจำบ้านอะเป็นแพทย์ฝึกหัดนะคะเขาก็มาถามอาการว่าแบบ เป็นเมื่อไหร่ที่ไหน ได้นอนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถามละเอียดมากนะคะแล้วก็มีหมอที่ดูแลแพทย์ประจำบ้านอะลึกนะต้องเย็บ2เข็มเย็บ2เข็มพอแม่ได้ยินเท่านั้นแหละโอ้โหคือแบบกลัวจนสั่นอะ อะไรก็ไม่กลัวเนาะถ้าเขากลัวจริงๆเขาก็กลัวมากเลยอะยังไม่ทันทำอะไรอะแม่ไม่อยากเย็บแม่ไม่อยากโดนเย็บเลยอะ เขาก็บอกว่าพยายามทุกคนแบบพยายามปลอบว่าแบบ มันไม่เจ็บมันไม่เจ็บอะไรเงี้ยมันไม่เจ็บไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็ฉีดยาชาค่ะรอบแผลตอนฉีดยาชาแรกๆก็ ไม่เท่าไหร่ฉีดไปฉีดมาข้างบนน่ะเขาจิ้ม เข้าไปก็คือโอเคอยู่ไม่รู้ยังไงเขาจิ้มยังไงก็ไม่รู้ข้างล่างอ่ะเขาจิ้มเหมือนจิ้มแค่ผิวหนังอ่ะ แล้วเขาก็ดันยาไปไอ้ยาชามันก็หยดออกมาแล้วก็มีเลือดไหลเขาก็ไม่ได้รอนะก็ประมาณสัก2 นาที แล้วก็ทำไมไม่รอเราก็ไม่รู้หมอนะคะอย่างนี้มันจะเจ็บไหมวะขนาดเราไปถอนฟันเราไปทำฟันนะเขายังต้องรอสักแป๊บหนึ่งเลยรอสักแบบ5 นาทีอย่างเงี้ยรอให้ยาชาออกฤทธิ์น้องหมอเขาก็บอกว่าไม่รู้สึกไม่รู้สึก <laughs> ผมจิ้มไปปุ๊บแมทบอกรู้สึกรู้สึกแมทเจ็บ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 อย่างเงี้ยพูดแต่แมทเจ็บแมทเจ็บจะเสร็จแล้วแค่2 เข็มเนาะกว่าที่เข็มอะจะได้จิ้มนะแมทคือแบบ ตัวสั่นแล้วก็พยายามหนีบอกอยากกลับบ้านแม่อยากกลับบ้านแม่อยากกลับบ้านบ้าบ้ายังไม่ได้เห็นแผลลูกนึกว่าแผลไม่ลึกพอมาเห็นแผลบ้าบ้า <laughs> ทำหน้าเหมือนจะเป็นลมเหมือนสงสารลูกมากอะแล้วยิ่งลูกแบบร้องอย่างเงี้ยหันไปดูน้ำตาคลอเบ้าเลยอะโหแบบเราเป็นถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่นะถ้าลูกเป็นเลยอะเราอะต้องเข้มแข็งลูกเห็นมากๆเลยอะแค่เสียงร้องของแมทอะยังหลอนอยู่ในหูจนตอนนี้เลยอะ พอนึกถึงแล้วมันจะน้ำตามันจะไหลนะพอเข็มที่2อะก็โอเคขึ้นนะคะเหมือนยาชามันออกฤทธิ์แล้วอะ แล้วไอ้ตรงเข็มแรกไอ้ตรงที่เฟิร์นบอกที่เขาจิ้มไม่เข้าอะ อาจจะไปเจ็บตรงนั้นน่ะ แต่เข็มที่2อะก็คือปกตินะเฟิร์นเห็นที่เขาเอาเข็มมาจิ้มเข้าไปปกติก็คือแมทไม่ได้ร้องเท่าเข็มแรกพอเสร็จแล้วแมทก็ หยุดร้องนะคะเพราะก็คง ยาชามันออกฤทธิ์แล้วอะเนาะเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าให้รอประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะ ดูว่ามีอาการคลื่นไส้หรือเปล่าเพราะว่าอาจจะไปกระทบกระเทือนสมองเขาให้ รออยู่ข้างนอกเฟิร์นก็ไม่รู้นะ คือไอ้ตรงที่นั่งอะมาถึงแมทก็นอนเลยนอนไปประมาณ2 ชั่วโมงทุกคน2 ชั่วโมงครึ่งอะแล้วก็มีผู้หญิงอะเขาเดินมาบอกว่า อย่าให้ลูกนอนนานนะเขาคงเห็นนั่งอยู่ตรงนั้นนานเหมือนกันเขาบอกว่าล้มแล้วหัวกระแทกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้นอนนะหรือนอนให้แบบให้นอนแป๊บเดียว หมอเขาถึงถามไงว่าได้นอนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอ๋อ นั้นเดี๋ยวไปถามหมอก่อนนะคะมันก็เดินเข้าไปถามว่าเนี่ยตั้งแต่เย็บมา นอนแบบนอนไปเลยอะยังไม่ตื่นเขาก็บอกว่าเออให้เขาตื่นให้เขาตื่นตื่นขึ้นมาเฟิร์นก็เข้าไปดูประมาณ5:30จะ6 โมงแล้วไปถามเขาเราจะกลับบ้านได้ยังในใบเขาเขียนว่ากลับบ้านได้ทุ่มครึ่งนะทุกคนรอ4 ชั่วโมงอะเขาก็บอกว่าเออนั้นเดี๋ยวพาเขามาดูแล้วกันแต่เหมือนแมทมึนๆอะทุกคนเหมือนแมทเหนื่อยๆเหนื่อยๆถามแล้วก็ตอบช้าๆอะไรเงี้ยเหมือนมึนๆแต่ก็ถามว่าอยากอ้วกไหมอะไรเงี้ยไม่แมทสบายดีหมอเขาก็จะให้ใบมาว่าถ้ามีอาการนี้นี้นี้เป็นข้อๆหรือรู้สึกว่าไม่ปกติให้พามาทันทีกลับบ้านได้แล้วก็ขอใบรับรองแพทย์เขาบอกว่าจะเอากี่วันแต่ว่าจริงๆแล้วว่าพรุ่งนี้ไปโรงเรียนก็ได้นะหมอก็บอกว่าโชคดีที่การสอบอะไรอย่างเงี้ยมันใกล้จะปิดเทอมแล้วค่ะแล้วระหว่างทางเนี่ยทุกคนก็แบบโทรหาตลอดเลยว่าแบบแมทเป็นไงบ้างแมทเป็นไงบ้างไม่ว่าจะเป็นน้องสาวลุงเพื่อนบ้านเพื่อนลุงที่แบบรักแมทนะคือโทรมาหาแบบตลอดเลยแบบเป็นไงบ้างอะโทรเข้าเครื่องลุงตลอดเพราะลุงแบบเป็นห่วงแมทมากลุงแบบขับรถเหมือนเป็นคนขับรถพยาบาล เฟิร์นก็บอกโอ้โหขอให้ถึงโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยนะคะค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นไง
Buz.
ดีขึ้นไหมเจ็บแผลไหม
Buzdağı. Buzdağı, buz.
เจ็บไหมเจ็บตรงนี้ไหมหมูแหม
Biraz.
พูดภาษาไทย100 คะแนนให้กี่คะแนน
Anay.
เจ็บอะ
%2.
İki acı
He?
Kaç
Tipe bak.
Yüz
Tipe bak Allah'ını seversen.
ดูก็รู้ว่าไม่เหลือความเจ็บปวดแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้ว Şaşırdım.
Aa,
Acı kalmadı.
kalmadı iyi maşallah. Güzel. Aferin.
Yüzde
Doktora aferin.
โอคานกินอะไรอยู่ครับโอ้
Sushi.
ซูชิเป็นไง <laughs> วาซาบินี่นะคะวันนี้เฟิร์นก็ไม่ค่อยสบายนะคะเพิ่งจะฟื้
%100 diyor.
นจากป่วยดูเอามันไม่เหลือซากแล้วแป๊บเดียว
Mami.
Potato.
Baked potato cheese นี่นะคะแบบ
There is no cheese there. İşte just eat potato.
You just eat cheese first. After there's nothing left. After you said no <laughs> cheese. What is this fish? Can you tell this fish you catch?
Ne?
แซลมอน
เออ
แซลมอน
Salmon.
ไม่ใช่ ไม่ใช่แซลมอน
No.
แซลมอน
ปลาโอปลาไอสัตว์ทูน่ามันมากเลยทุกคนมันแบบรสชาติคล้ายๆกับปลาแซลมอนเลยอะ Salmon gibi değil mi? Bizim balık
Aynen bak bak.
salmon çok benziyor.
Ne? Somon. Ne? I take.
ดูแบบเหมือนซอมบี้ลง
Ne?
อะ
I try ne?
ดู
Aynı somon.
Ne?
โอ้ Oh my god
Süper.
สุดยอด
Suçut. อร่อยมากมาก
ไม่อันนั้นก็เวอร์ไป สุดยอดดิ สุดยอด
Sütlaç mı?
สุด
<laughs> Evet, aynen sütlaç.
Ne?
สุดยอด สุด
Süt.
ยอด
Yoğurt.
Süt ve
สุดยอด
สุดยอด ไหนดูแผลหน่อย คะ
Süt ve yoğurt. Tamam.
ให้มีดูแผลนิดนึงครับ เดี๋ยวให้มีดูแผลก่อนเร็วๆค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนนี่ทุกคน
ไม่ไปโรงเรียนอิสตรัสเดียอีกเกิด
ว้าอีกกุนดูนวาบุกุน
Ben de diyordum.
ดูทุกคนแบบกินกันแบบเหมือน อันนี้มันเป็นมื้อแบบง่าย ๆนะคะ ทุกคน
Senin elinde var iki tane.
ทำอะไรก็ไม่รู้ คิดอะไรได้ก็ทำนะ โอคาน ให้กี่คะแนน
Ben buna %100.
ทำไมอ่ะทำไมนายทำไมแม่ง 10 นะ